แจ้งข่าวเช้าวันพฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายน หกเจ็ด ครับ วันนี้เป็นการโอนเงินครั้งสุดท้ายของงวดที่สอง สำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่านบัตรประชาชนนะครับ โดยวิธีการโอนเงินก็คือจะโอนเข้าที่พร้อมเพย์ สิบสาม หลัก ถ้าหากสมัครพร้อมเพย์ สิบสาม หลักไว้กับบัญชีธนาคารใด เงินจะเข้าที่บัญชีธนาคารนั้นครับต้องเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่านบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับผมวันนี้เป็นวันที่สามที่มีการโอนเงินสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดปีพศ สองห้าศูนย์สอง จนถึงเดือนพฤษภาคม สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ โดยจะได้รับอยู่ที่ สามร้อย บาท ส่วนคนที่เกิดเดือนเมษายน สองห้าศูนย์เจ็ด จะได้รับอยู่ที่ สองร้อย บาท และคนที่เกิดเดือนพฤษภาคม สองห้าศูนย์เจ็ด จะรับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผม โดยครั้งนี้เป็นการโอนงวดที่สองนะครับ งวดที่สอง จากสามงวด โดยเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนั้นจะจ่าย สาม งวดด้วยกันงวดละ สามร้อย บาทนะครับ รวมรับอยู่ที่ เก้าร้อย บาท โดยงวดแรกจ่ายไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เดือนมีนาคมช่วงต้นปี แล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่สอง ก็คือจ่ายวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เดือนมิถุนายน หกเจ็ด นะครับ สามร้อย บาท แล้วก็งวดสุดท้ายจะจ่ายวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เดือนกันยายน หกเจ็ด นะครับ อีกทีหนึ่งเป็นงวดที่สาม ซึ่งวันนี้ก็ครบกันแล้วท่านผู้ชม ท่านใดเงินเข้าแล้วหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับตอนนี้ก็โอนครบแล้ว สาม วันสำหรับงวดที่สอง เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม การโอนเงินก็คือโอนเข้าพร้อมเพย์ สิบสาม หลักนะครับ ถ้าสมัครพร้อมเพย์ สิบสาม หลักไว้กับบัญชีธนาคารใด เงินก็จะเข้าที่บัญชีธนาคารนั้นครับ บางท่านก็ทำการมอบอำนาจที่สำนักงานคลังจังหวัดโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้อื่นก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องติดต่อแบบเนิ่นๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการโอนเงินนะครับ พร้อมเพย์ สิบสาม หลักนั้นยังเหลืออีกสองวงเงินที่จะโอนกันก็คือวันที่อ่ะยี่สิบ มิถุนายน หกเจ็ด เป็นเงินผู้พิการ สองร้อย บาท สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกเจ็ด เป็นการโอนพร้อมเพย์อีกครั้งสำหรับเงินที่ตกค้างในบัตรคนจนใบเก่านะครับ เป็นวงเงิน e-money ที่ตกค้างในบัตรคนจนใบเก่าโดยบัตรคนจนใบเก่าใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ บัตรคนจนใบเก่าใช้งานไม่ได้แล้ว การจะโอนก็คือโอนเงินที่ตกค้างเข้าบัญชีธนาคารที่สมัครพร้อมเพย์ สิบสาม หลักไว้นะครับผม ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ สิบสี่ มิถุนายน หกเจ็ด จะเป็นการโอนเงินค่าตอบแทนอสมนะครับ เป็นการโอนเงินค่าตอบแทนอสม ซึ่งก็จะโอนเร็วขึ้นหนึ่งวันเนื่องด้วยว่าวันที่ สิบห้า มิถุนายนนั้นตรงกับวันเสาร์เลยมีการจ่ายเร็วขึ้นสำหรับค่าตอบแทนอสม วันพรุ่งนี้ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ โดยก็จะปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ จาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน บาทแล้วสำหรับค่าตอบแทนอสมนะครับ อสส ทั่วประเทศเลย ปรับเป็น สองพัน บาท เริ่มเดือนนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ ผมเป็น สองพัน บาทแล้วนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยท่านผู้ชมครับ ส่วนความคืบหน้าของเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ข่าวสารยังเงียบกันอยู่ครับ ก็เดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่าจะเริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ใครที่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถโหลดแอปทางรัฐและเข้าใช้งานด้วยแอปไทยดีก่อนได้ ถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีมือถือก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าจะมีวิธีการรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท แบบคนที่ไม่มีมือถือก็มีเหมือนกันใช้งานผ่านบัตรประชาชนนะครับ ก็รอประกาศอย่างเป็นทางการก่อน ช่วงนี้ก็รอกันก่อนนะครับ ทั้งนี้ถ้าหากใครที่ต้องการใช้สิทธิ์ในพื้นที่อำเภอที่อยู่ปัจจุบัน แต่ว่าปัจจุบันทะเบียนบ้านท่านอยู่ต่างจังหวัด ก็สามารถแจ้งย้ายปลายทางเพื่อให้เป็นที่อยู่ปัจจุบันได้ แต่ต้องมีทะเบียนบ้านที่ต้องแจ้งย้ายปลายทางได้นะครับผม ถ้าไม่มีทะเบียนบ้านปลายทางก็แจ้งย้ายไม่ได้นะครับ โอเค เพื่อจะพร้อมในการใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทตามอำเภอที่ปรากฏในบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับผม ส่วนในเรื่องของการจะปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการให้เป็นแบบถ้วนหน้าเดือนละ หนึ่งพัน บาททุกคนนั้น อันนี้ต้องรอการเสนอเข้าที่ประชุมครม.ก่อนครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมายังไม่มีการเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.นะครับ เดี๋ยวถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบต่อไปครับผม โอเค แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้กันก่อนนะครับ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับ สู้ๆกันท่านผู้ชม แล้วก็ตั้งใจทำงานกันนะครับ อย่างขยันขันแข็ง อย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยนะครับ จะได้นำมาซึ่งโภคทรัพย์นำมาซึ่งสุขนะครับ จะเดินเมตตานะครับ กรุณาต่อกันจะได้เป็นที่รักใคร่ของทุกคนนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ